ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับอ่าปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรธรรมนะครับก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ชอบดีสวนโคกนะครับ ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอ่าขอสัมภาษณ์อาจารย์นะครับอ่าก็คืออาจารย์ศึกษาอักษรธรรมจากแหล่งใดครับหรือจากใครครับ
ครับ ครับ อักษรธรรมนะครับก็บอกชัดว่าเป็นอักษร ในทางพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนจากการที่บวชเป็นสามเณรนะครับแล้วก็เรียนในการที่จะไปเทศบุญพเวทหรือบุญเทศมหาชาติของชาวอีสานนะฮะซึ่งเป็นเทศประจำปีแต่ละปีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สนใจแล้วก็มาศึกษาอ่านแล้วก็จนทำให้เกิดซาบซึ้งแล้วก็รู้ตัวอักษรนี้มาตั้งแต่สมัยเป็นเณรเมื่ออายุสิบห้าปีนะครับ
ครับ
แล้วอักษรธรรมอีสานนะคะมีที่มาอย่างไรอะคะ
ครับเมื่อพูดถึงอักษรธรรมนะฮะเนื่องจากว่าเป็นอักษรที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเพราะความหมายคำว่าธรรมเนี่ยนะฮะเราก็มุ่งหมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ
ครับ
ค่ะแล้วอักษรธรรมอีสานนะคะต่างจากอักษรธรรมอื่นอื่นยังไงยังไงบ้าง
คืออักษร ที่ใช้จารึกในการ บันทึกคำสอนในทางพุทธศาสนาหรือที่เรียกว่าพระไตรปิฎกเนี่ยนะฮะ ก็เริ่มมาตั้งแต่โน้นนะฮะ อักษร สันสกฤตนะก็บันทึกใช้ นะฮะแล้วก็มาอักษรมอญนะฮะแล้วก็มาอักษรพม่าอักษร ของไทยเราเนี่ยก็เรียกว่าอักษรธรรมเนี่ยนะฮะแล้วต่อมาก็มาเป็นอักษรไทยในปัจจุบันนี้นะฮะ ถ้าถามว่าความต่างนี่ก็คือตัวอักษรต่างๆเนี่ย อาจจะ น้อยลงบ้างนะฮะหรือบางตัวนี่อาจจะเพิ่มเข้ามาบ้างอะไรต่างๆพวกนี้นะแต่ว่ามองในแง่ของของความความแตกต่างเนี่ย นะฮะ จากตัวอื่นเนี่ย ก็คืออักษรไทยปัจจุบันแต่ถ้าเทียบแล้วเนี่ยอักษรไทยปัจจุบันนี้เรามี เสียงวรรณยุกต์ด้วยแล้วก็มี ตัว อักษรตัวที่เป็น ตัวหนังสือที่เห็นปรากฏเนี่ยเรียกว่า วรรณยุกต์เนี่ยนะครับ ในในอักษรธรรมเนี่ยจะไม่มีรูปของวรรณยุกต์นะฮะแต่ว่าเสียงนี่จะมีนะฮะส่วนเสียงว่าจะผันให้สูงให้ต่ำให้เป็นลักษณะยังไงนี่ก็ก็มีเป็นปกตินะฮะ
เอ่อก็อยากอาจจะรบกวนอาจารย์นะครับช่วยอ่าพวกผมอ่านหรือว่าลองดูอักษรธรรมนะครับอาจารย์ครับ
อ๋อครับ อืม
ว่าอักษร
คือคือจะเห็นว่า เดิมเนี่ยถ้าอักษรขอมนี่ก็เหมือนตัวปัจจุบันเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆนะฮะแต่ว่าตัวอักษรธรรมเนี่ยจะออกเป็นอักษรฝักขาม ฝักขามคือมีลักษณะความโค้ง เหมือนเหมือนกับฝักมะขามอะนะฮะ อย่างอย่างขอไข่ นะถ้าขอไข่ของเราเนี่ยนะฮะ ก็จะอย่างนี้ใช่ไหมฮะมุมอะไรต่างๆเนี่ยนะหรือบางทีเนี่ยนะฮะ ตัวเนี้ยนะฮะ นะ กอไก่ ต่อไปนี้ขอให้ทุกคนเขียนกอไก่ ทุกคนก็เขียนเขียนแล้วก็ยกขึ้นมายกขึ้นมาเปลี่ยนกันตัวต้องให้ถูกให้ผิดเสร็จแล้วก็จำกันไปได้เองนะฮะนี่คือคือลักษณะการสอนก็สอนไปอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม เวลาเวลานั้น อย่างเงี้ยก็คือคล้ายๆทอทงอ่ะ แต่ว่าแต่ว่าทอทงของเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะอ่าใช่ใช่นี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 ่ตัวสะกดข้างล่าง อย่างเงี้ยตัวสะกดข้างล่างใช่ไหม อันนี้นะอันนี้อ่านว่า ตันก็ได้อ่านว่าตนก็ได้
นอนหนู
เนี่ยอันนี้นี่คือนอนหนู อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แล้วตัวข้างบน
ตัวข้างบนนี้เขาเรียกว่าไม้โก่ง
ไม่หัน
ไม้โก่งคือ ตัว สระโอลดรูปต้นนี้คือสระโอสระโอแต่ว่าสระโอลดรูปถ้าสระโอลดรูป เขาจะใช้ตัวนี้
เหมือนเอาเสียงสระมาเขียน
อ่า คือคือคือถ้า กงกลกง สะกด ต้องใช้ไม้กงว่า ตักน้ำให้เต็มไห เวลาเขียนนี่ก็ตักนำ ไหเต็มไห
ให้ ไห
ตัดเสื้อ เข้าป่าไปพบเสือ ก็ตัดเสือเข้าป่าไปพบเสือ มันคืออะไรเออ อะไรเงี้ยคืออ่านแล้ว
เขียนชื่อตัวเองเป็นอักษรธรรม
อ่า นี่ไม่มี
ครับแล้วสไลด์ครับอาจารย์
อ่าสระไอเดี๋ยวจะให้ดูเอาคนอื่นเอาก่อนเอาพยัญชนะ นะ
วัฒนาอันนี้มัน
เออเออสระอูก็คือสระอู
ยาวมา
เออ อย่างนั้น
สระ
นะฮะ
ตัวอาแกรอตัว
เออ
ฉันไม่มีสระ
โอ้สระเสือ
รู้แล้วเอาไปทำไปตั้ง อุ้ยอ่ะ ยังไงอ่ะ
แต่ เหมือนเขียน
สารนุสารรอเรือนะคะใช่ใช่ใช่
รอเรือก็เหมือนรอเรือเราเลย อย่าไปคิดอะไรมากเหมือนรอเรือเราเลย
อยากลองเขียนบ้างไหม
เฮ้ย
เนี่ยอย่างเงี้ย ปืดมาอย่างนี้ก่อนใช่ไหม
อย่างนี้ก่อน
อ่าแล้วไปอย่างนี้ก่อน อ่าเป็นอย่างนี้
จะถามอาจารย์ว่าเราจะมีแนวทางในการอนุรักษ์อักษรธรรมยังไงครับ
แนวทางของการอนุรักษ์นี่ก็คือว่าต้องทำให้เยาวชนเราเนี่ยได้ได้เห็น ภูมิปัญญาของบรรพชนนะฮะ ภูมิปัญญาของบรรพชนที่สามารถประดิษฐ์อักษรเหล่านี้ขึ้นมาแล้วก็ในอักษรเหล่านี้เนี่ยมันมีภูมิปัญญาที่ท่านเขียนเอาไว้ในใบลาน เพราะฉะนั้นถ้าถ้าใครไม่สามารถที่จะอ่านหนังสือพวกนี้ได้จากต้นตอเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ได้เข้าถึงเนื้อหาที่แท้จริง ของภูมิปัญญาเหล่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถให้เยาวชนเนี่ย ทำความเข้าใจนะฮะต้องการในการที่จะ รักษาต้องการที่จะสืบทอดความรู้ภูมิปัญญาของบรรพชนเนี่ย นะฮะ ก็จะสามารถทำให้เยาวชนเนี่ยหันไปสนใจศึกษาเรื่องพวกนี้เพราะว่าในใบลานเนี่ยมีอีกมากมายที่ยังไม่สามารถที่จะปริวัติออกมา ให้เป็นคำสอนให้เป็นหนังสือตำรับตำราอย่างในปัจจุบันนี้ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เมื่อถ้าถ้าเราสามารถกระตุ้นให้เด็กสนใจว่าภูมิปัญญาอยู่ในนั้นนะ ก่อนที่จะเข้าถึงตรงนั้นต้องมาเรียนตัวนี้ก่อนแล้วพอเรียนตัวนี้แล้วสามารถอ่านได้แล้วก็ไปอ่าน ใบลานนะมันจะมีคำสูตรขวัญคำผูกแขนคำพิธีกรรมต่างๆยาสมุนไพรนะฮะอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในนั้นเนี่ยเป็นภูมิปัญญาอยู่ในใบลานเนี่ยเยอะแยะมากมาย นะฮะรวมทั้งคำสอนในทางพุทธศาสนาด้วย นะครับ